เออ ไหนแปรง อู้ พี่นิวตันแปรงฟันนะ เก่ง ไหนตี้แปรงฟันเป็นนะ โอ้ เก่ง บ้วนปากก็เป็น ไหนยิงฟันแปรงให้ดูสิ สะอาดหรือยัง โอ้ เก่ง ไหนนิตี้นะ เออ ไป เออ บ้วนปาก เออ ไหนยิงฟันสิ แปรงมา ยิงฟัน ทำดีๆ สิ เหมือนพี่นิวตันนะ เห็นไหม เออ แปรงขึ้นแปรงลงนะ เห็นไหม แปรงฟันนะ แปรงทุกฟัน ฟันจะขาวดีนะ แปรงขึ้นแปรงลงด้วย ดูพี่นิวตันนะ แปรงขึ้นแปรงลงนะ แน่ บ้วนปากแล้วแม่
บ้วน
แปรงดีๆ
แล้วมันจะเหยียบ
ดูพี่นิวตันนะ ดูสิ ดูพี่นิวตันแปรงตัวอย่างเห็นไหม เห็นไหม พี่นิวตันนะแปรงขึ้นแปรงลงอ่ะ เออ เอ้ย บ้วนปากใส่นั่น เก่ง อ่ะ บ้วนปาก โอ้ย เห็ดคืออ้าย แปรงเสร็จหรือยัง แปรงขึ้นแปรงลงด้วย แปรงเสร็จหรือยังพี่นิวตัน ถ้าเสร็จแล้วไปบ้วนปาก แม่พาลูกไปบ้วนปากเร็ว
แปรงเข้าข้างในด้วย
เร็ว พาลูกไปบ้วนปากเร็ว
ข้างใน
เอาบ้วนปาก เอาแปรงปาก บ้วนปาก
บ้วนนะ ไม่ได้กลืนนะ
บ้วนหรือยัง บ้วนปาก ดูพี่นิวตันบ้วนปากแล้วนะ ไหนที่บ้วนปาก ไหนที่บ้วนปาก
ไป ไป ไม่ต้องอันนี้อีก พอ
ไป ไป
มา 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 มาบ้วนปาก